โครงการรัฐประชานิสิตร่วมใจปรับปรุงภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อม เส้นทางหลังมหาวิทยาลัยพะเยาประตู 3 สำเร็จขึ้นได้ เพราะเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของนิสิตที่เป็นตัวแทนจากหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิต ชั้นปีที่ 4 ของคณะรัฐศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา ร่วมกับเทศบาลตำบลแม่กา โดยที่เทศบาลตำบลแม่กาได้ให้การสนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์กำจัดวัชพืช เครื่องตัดหญ้า และชาวบ้านที่ร่วมด้วยช่วยกันในการตัดหญ้าที่บดบังทัศนวิสัยในการมองเห็นของการขับขี่รถจักรยานยนต์ หรือรถยนต์ของผู้ใช้รถใช้ถนนในเส้นทางนี้ สำหรับจุดเริ่มต้นของโครงการก็เกิดขึ้นมาจากกลุ่มนิสิตที่เรียนในรายวิชาบริหารโครงการ ได้นึกถึงความปลอดภัย และมีความห่วงใยต่อเพื่อนนิสิตด้วยกัน บุคลากรของมหาวิทยาลัย ตลอดจนถึงชาวบ้านที่ใช้เส้นทางในการสัญจร จึงเกิดแนวคิดทำโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อเอาวัชพืชที่บดบังทัศนวิสัยออก และสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก การทำงานที่เข้มแข็งเสียสละนี้ จนทำให้โครงการดำเนินการแล้วเสร็จ สามารถประสบผลสำเร็จได้ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ เพราะสามารถที่จะเอาวัชพืชออกจากจุดเสี่ยงที่เป็นหัวโค้งหักศอก และก็ได้ติดตั้งป้ายเตือนทางโค้งที่มีการให้ขับรถช้าๆ ลง กับมีการติดตั้งธงตั้งแต่หัวโค้งจนถึงปลายโค้งทั้งสองฝั่งของถนน ซึ่งทำให้นิสิตบุคลากร ชาวบ้านที่ใช้เส้นทางนี้ได้มีความวางใจลง และมีความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนที่เพิ่มมากขึ้น เพราะสามารถที่จะมองเห็นรถอีกฝั่งที่สวนทางมาได้ โครงการนี้จึงทำให้เราสามารถพิสูจน์คำกล่าวหนึ่งที่ว่า ต่อให้ผู้นำมีความสามารถและเก่งอย่างไร ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ หากปราศจากแล้วซึ่งความร่วมมือ ความรัก และความสามัคคี เพราะผู้นำไม่ใช่ผู้วิเศษ ในทางตรงกันข้าม ผู้วิเศษคือพวกเราทุกคนที่จับมือกันเพื่อเดินก้าวไปพร้อมๆ เพื่อให้งานออกมาสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้ โครงการนี้ก็เช่นกันที่สามารถบรรลุเป้าหมายได้ เพราะความร่วมมือ ดังนั้นแล้ว โครงการนี้จึงอยากที่จะฝันให้เป็นโมเดลในการที่จะแก้ไขปัญหาอื่นๆ ที่สลับซับซ้อนที่เกี่ยวข้องกับความเดือดร้อนของประชาชนในสังคม หรือแม้แต่ชุมชนเอง ท้ายที่สุดนี้ โครงการกลุ่มนิสิตรัฐศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ที่ตัดสินใจดำเนินโครงการนี้ ก็เพราะมีวัตถุประสงค์แอบแฝงอีกข้อหนึ่ง ก็คืออยากที่จะเป็นเสียงเล็กๆ อีกหนึ่งเสียง ให้กับประชาชนทุกๆ คนได้ออกมาร่วมกัน ร่วมมือร่วมใจ ในการที่จะแก้ไขปัญหาที่เป็นปัญหาหลักของชาติ เช่น ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม ปัญหายาเสพติด ปัญหาคอร์รัปชัน ซึ่งปัญหานี้จะลดน้อยลงได้ ก็เพราะทุกฝ่ายต้องร่วมด้วยช่วยกัน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม สิ่งที่กล่าวมาจึงเป็นจุดประสงค์อีกข้อหนึ่งของการทำโครงการ เพราะพวกเราตั้งใจอยากจะเป็นต้นแบบของการพัฒนาชุมชน พัฒนาท้องถิ่นให้มีความยั่งยืนต่อไปในอนาคต ด้วยคำว่า ไตรภาคี ร่วมมือร่วมแรง นั่นเอง พวกเราหวังว่าโครงการนี้จะเป็นจุดเริ่มต้น ให้กับอีกหลายๆ โครงการที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นในการที่จะแก้ไขปัญหาชุมชน ปัญหาสังคม หรือปัญหาต่างๆ ที่เป็นวิกฤตการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ให้สามารถแก้ไขและผ่านพ้นไปได้ เพื่อทำให้ท้องถิ่นชุมชน มีความเข้มแข็ง ประเทศชาติ มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน ต่อไปได้ในอนาคต
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมิหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหล คุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายธารนำใจไหลไปทั่วแดน